ที่อยุธยาค่ะมีเหตุตำรวจวิสามัญหนุ่มเมาแล้วคลั่งอาละวาดค่ะเอามีดออกมาไล่ทำร้ายชาวบ้านรวมไปถึงทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ เนี่ยค่ะคนเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ ที่เห็นเนี่ยเหตุการณ์เกิดที่ปั๊มปตท.หน้าตลาดภาชีแล้วในมือดาบค่ะลักษณะเหมือนเมาเอะอะโวยวายไปต่อว่าเด็กปั๊มก่อนบอกทอนเงินเป็นเหรียญให้ตัวเองไม่พอใจ ทะเลาะกับเด็กปั๊มไม่พอไปทำร้ายวัยรุ่นที่จอดมอเตอร์ไซค์ซื้อของอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นท่าไม่ดีแล้วโทรตามตำรวจปรากฏจังหวะที่ตำรวจเข้ามายังไม่ทันระวังตัวคนร้ายวิ่งปรีเข้าไปประชิดตัวค่ะแล้วก็กระโดดค่อมตัวตำรวจทั้งฟันทั้งแทงอย่างหนักตำรวจมากัน2นายนะคะนี่คือดาบตำรวจประจวบโดนมีดฟันแล้วก็โดนแทงที่ขาได้รับบาดเจ็บด้วย พอเห็นท่าไม่ดีตำรวจอีกนายจึงใช้ปืนพกประจำกายแล้วยิงระงับเหตุสุดท้ายคนร้ายไปเสียชีวิตที่ริมถนนทางเข้าหน้าปั๊มน้ำมันส่วนตัวดาบประจวบก็เนี่ยค่ะได้รับบาดเจ็บแต่ว่าอาการปลอดภัยแล้ว หลังจากที่ไปค้นตัวของคนร้ายเจอบัตรประชาชนนะคะเป็นระบุว่าเป็นชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้นในมอเตอร์ไซค์ไปดูอีกทีใต้เบาะก็เจอพวกสัมภาระข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวแชมพูแปรงสีฟันแป้งฝุ่นกลุ่มวัยรุ่นที่โดนทำร้ายตรงหน้าร้านสะดวกซื้อเล่าเหตุการณ์เขาบอกก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเนี่ยหนุ่มคนนี้ก็ถือมีดดาบไล่ฟันกลุ่มตัวเองต้องพากันวิ่งหนีแตกกระเจิงเอาตัวรอดส่วนกู้ภัยที่เข้ามาระงับเหตุเป็นกลุ่มแรกบอกจังหวะที่ตำรวจมาถึงเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยคนร้ายก็วิ่งปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายและไล่ฟันตอนเกิดเหตุไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยจริงๆเพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะลักษณะเมาคลั่งแล้วถือมีดกวัดแกว่งอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนอีกทีนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วก็จะติดต่อทางญาติด้วยกลายเป็นเหตุระทึกเลยค่ะ
สวัสดีครับ Bee Gun&Bomb ช่องคนรักปืนต่อไปนะครับตำรวจไทยไม่ต้องใช้ปืนนะฮะยิงเพื่อหยุดยั้งคนร้ายหรือผู้ก่อเหตุที่มีอาวุธเป็นเพียงมีดหรือไม้ ให้สูญเสียหรือเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเสี่ยงออกจากราชการอีกต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งซื้อเครื่องยิงไฟฟ้าหรือ Taser มาให้ตำรวจใช้ถึงตอนนี้ยังมีไม่แพร่หลายแต่ผมซึ่งอยู่เป็นตำรวจต่างจังหวัดนะตอนนี้ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะก็มีเข้ามาแล้ว1กระบอกในสน.นะครับ และไม่นานหลังจากนี้ก็น่าจะมีให้ตำรวจทุกๆสน.ใช้อย่างเพียงพอนะครับอาจจะ1คู่ตรวจมี1กระบอกหรืออาจจะมีครบทุกคนเลยในกรณีที่เป็นสายตรวจนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมีรีวิวสั้นๆนะครับเพราะว่าผมต้องไปทำความเข้าใจกับคู่มือของ Taser ตัวนี้ก่อนนะฮะให้ถ่องแท้ก่อนถึงจะมารีวิวฉบับเต็มให้ท่านดูกันได้แต่เบื้องต้นนะครับผมจะมาพูดถึงส่วนประกอบนะฮะก็จะมีตัวปืนนะครับตัว Taser ตัวแบตเตอรี่ตัวชุดยิงนะครับชุดยิงหรือกระสุนของ Taser นะครับจะด้านในเนี่ยจะประกอบด้วย ลูกดอกชนิดพิเศษนะครับ สายเคเบิล นำกระแสไฟฟ้าชนิดพิเศษ แล้วก็ก๊าซแรงดันชนิดพิเศษที่ไม่แน่ใจว่าเป็น CO2 หรือไม่นะครับ เพราะไม่มีระบุไว้ในคู่มือนะครับ ก็ไม่รู้ว่าก๊าซแรงดันประเภทไหน เขาเขียนแค่ว่าก๊าซแค่นั้นเองนะฮะ โอเค วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาแนะนำให้เราหลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณที่เป็นทองเหลืองนะครับ บริเวณที่เป็นทองเหลืองนะ แล้วก็บริเวณที่เป็นสีเงินเงินนะครับ เพราะอาจจะเกิดคราบสกปรกนะทำให้การจ่ายกระแสไฟฟ้าเป็นไปได้แบบไม่มีประสิทธิภาพหรือประสิทธิภาพลดลงนั่นเองนะฮะ แบตเตอรี่นะครับจะเป็นแบบว่าชาร์จได้แต่เขาไม่มีเครื่องชาร์จมาให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะมี ใน1กระเป๋า1ใบนะครับ กระเป๋า1ใบนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีซองให้อีก1อันนะฮะซองให้อีก1อัน อึ๊บ ซองให้อีก1อันก็คือตัวนี้นะครับ เป็นซอง Taser X2 โดยตรงนะตรงรุ่นของ Black Hawk นะครับเขาจะมี คู่มือการใช้งานมาให้ เบื้องต้นนะครับ การใช้งานซองนะครับ กดปุ่มตัวนี้นะฮะปุ่มด้านข้างเข้าหากันเพื่อเปิดฝาตัวนี้ แล้วก็เสียบเข็มขัดล็อกเข็มขัดนะครับ แล้วกดเข้าไปเวลาที่เราต้องการเปิดให้ปลดจากเข็มขัด แล้วก็กดปุ่มตัวนี้2ฝั่งเข้าหากันปุ๊บมันก็จะเปิดออกเนาะ1แล้วก็เวลาที่เราต้องการเอาปืนใส่ซองนะฮะเอา Taser ใส่ซองเราก็จะต้องนำ นะครับ จะใส่จากด้านข้าง เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะใส่จากด้านบนลงไปได้นะครับ เราต้องนำปากกระบอกนะครับ วางเข้าตรงขอบซองด้านล่าง แล้วก็ดันเข้ามาที่ซองลักษณะนี้นะฮะ ดันเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเข้าไปโดยอัตโนมัติ กลไกตัวนี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะฮะ เวลาที่เราจะดึงออกมาเราก็ต้องปลดตัวนี้เหมือนปลดซองปืนนะครับเลเวล2ทั่วไป แต่เราไม่สามารถดึงขึ้นได้ตรงๆ เพราะว่ามันตัวนี้เป็นแบบปิดทึบ เรากดปุ๊บแล้วเราก็งัดลงข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็ดึงมาใช้งาน โอเค อันนี้คือการใช้งานซองอย่างที่2นะครับ การบรรจุแบตเตอรี่แล้วก็ชุดยิงนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องบรรจุก่อนแบตเตอรี่คือชุดยิงครับ แนะนำให้เราจับตรงนี้นะฮะ เอาบริเวณจุดที่เป็นเหมือน USB เนี่ยลงข้างล่าง เสียบเข้าไปปุ๊บ อันที่2ทำแบบเดียวกันนะครับ เสียบเข้าไป ปุ๊บ แบตเตอรี่ครับ ก่อนบรรจุท่านต้องกดปุ่มตัวนี้ ปุ่มแบตเตอรี่ release กดลงไปให้ยุบตัวเพราะว่าข้างในเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างบอบบาง ในคู่มือเขียนว่าต้องกดนะครับ ก็ อาจจะดันเข้าไปแบบปืนจริงทั่วไปเลยก็ได้แต่เพื่อความคงทนนะครับ จะได้ไม่มีข้อผิดพลาดระหว่างการใช้งาน เราควรจะทำตามที่คู่มือบอกกดให้ยุบตัวลงไปก่อน แล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บ ให้มันเด้งออกมานะครับ ฟังก์ชันหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2-3 ฟังก์ชันนะฮะแล้วก็คัน บังคับกลไกต่างๆเนี่ยก็จะมีปุ่มไม่กี่ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับก็คือตัวนี้ครับสวิตช์เปิดดันขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อเปิดการทำงาน เห็นไหมเอ่ย นี่มันก็จะมี เจ้าขีดล่างตัวนี้นะครับ ขีดตัวนี้มันจะมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะเป็นการบอกให้เรารู้ว่า พอยิงกระสุนนัดนี้ก็จะทำงานนะครับ กระสุนฝั่งนี้จะทำงานก่อนนี้ยิงได้2นัดนะครับ พอยิงอีกนัดเสร็จปุ๊บเจ้าตัวเนี้ยตัวเลขนี้ก็จะหายไปแล้วก็เจ้าตัวขีดล่างเนี่ยก็จะสลับมาอยู่บริเวณตัวนี้ เวลายิงนัดที่2เจ้ากระสุนที่อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะทำงานนั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นไฟบอกสถานะแบตนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย เป็นขีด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 นะครับเหมือนกับแบตเตอรี่โทรศัพท์นั่นแหละ เวลาเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟนะครับและเลเซอร์ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ การปฏิบัติเหมือนปืนจริงเลยครับนิ้วอย่าเข้าไปในกล่องไกนะครับ ระยะทำการนะครับเท่าที่อ่านในคู่มือนะครับเขาบอกว่า4 ถึง 10 เมตรนะครับ ในการยิงนะก็จะมีเลเซอร์2ดวงไม่รู้จะเห็นหรือไม่นะครับปุ่มด้านบนเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการกดปิดไฟและเลเซอร์กด1ครั้งไฟเลเซอร์จะหายไปแต่ตัวปืนใช้งานได้อยู่ปุ่มด้านข้างทั้งซ้ายและขวาเป็นปุ่มปล่อยกระแสไฟฟ้าในกรณีที่เราไม่ต้องการทำการยิงเดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับ เห็นไหมเอ่ยกดฝั่งนี้ โอเคแต่ถ้าเรากดปุ่มยิงปุ๊บเข้าไปนะครับ ผมทำเมื่อกี้เนี่ยมือไม่ได้อยู่ในกรงไกนะปุ๊บอย่างนี้นะกดยิงปุ๊บเข้าไปเจ้าตัว ไฟฟ้านะครับจะไปจุดระเบิดให้ จุดระเบิดการทำงานของ ตัวแก๊สข้างในนี้นะครับให้เกิดปฏิกิริยาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อผลักลูกดอกพุ่งไปยังเป้าหมายแล้วก็ปล่อยไฟฟ้าไปประมาณ5วินาทีเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีการถอดหรือการถอดอุปกรณ์พวกนี้หลังจากการใช้งานหรือเราจะทำความสะอาดก็ตามทีนะครับเราก็ต้องกดตัวนี้ครับถอดแบตออกก่อน นะขออนุญาตแก้ไขนะครับอันนี้ผมทำไม่ถูกต้องนะ จะเห็นว่ามันเปิดสวิตช์อยู่นะเราควรจะปิดสวิตช์ก่อนนะครับปุ๊บ เพื่อเป็นการป้องกันการเสียหายของกลไกอันนี้ผิดพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ดูนะของผิดขึ้นได้เร็วๆเลย ตัวนี้นะครับจะถอดออกก็ต้องกดปุ่มนี้ข้างล่างครับกดลงไปปุ๊บ เพื่อถอดเจ้าตัวลูกดอกชุดลูกดอกออกไปชึบ ชึบ แล้วเพียงเท่านี้นะครับก็จะทำความสะอาดปัดฝุ่นดูดฝุ่นอะไรก็ว่านไปนะครับแล้วก็อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ในกรณีที่เรายิงนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับใส่นี้กลับเข้าไปใหม่ปุ๊บ ผมไม่ได้ใส่ตัวชุดยิงเข้าไปนะครับ แต่จะให้ดูว่าระบบเขาทำงานยังไงนะฮะ เวลาเรายิง1ครั้งนะครับ ปืนเนี่ยมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าไป 5 วินาทีนะฮะ เพื่อหยุดคนร้ายแล้วพอครบ 5 วิมันก็จะหยุดการทำงานนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการทาง หัวใจนะครับ หรือทางเขาเรียกว่าไงทางสมองนะ เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างก่อนทำการยิงนะครับ ชักมันซองปุ๊บ ยกไปหาเป้าหมายแล้วก็บอกเขาว่า จะตะโกนขู่ตะโกนบอกอะไรก็ช่างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะยิงสมมุติว่าคนร้ายหรือฝ่ายตรงข้ามหรือผู้ก่อเหตุไม่ยอมวางอาวุธอย่างที่เราสั่งเดินเข้ามาเพื่อจะทำร้ายเรา หรือจะเดินไปทำร้ายบุคคลอื่น เราต้องตะโกน3ครั้งว่า Taser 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 แล้วเราค่อยทำการยิงทำไมเราต้องตะโกน เพื่อเตือนในเพื่อนที่ไปกับเรารู้ว่าเราจะใช้ Taser และถ้าเกิดเรายิงไปที่คนร้ายเนี่ย ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้น ก็คือเวลากระแสไฟฟ้าถูกปล่อยออกไปจาก Taser เนี่ยจะทำให้คนร้ายนะครับ กล้ามเนื้อคนร้ายเกิดการหดเกร็งนะฮะแล้วคนร้ายก็จะล้มทั้งยืนเลย สมมุติหน้าเขาทิ่มล้มคว่ำไปกับพื้นเนี่ยโดยธรรมชาติของคนเรานะเวลาหน้าจะถึงพื้น เรายกมือมา ปกป้องใบหน้า ซึ่งเป็นส่วนอ่อนส่วนสำคัญของร่างกายนะครับ เพื่อไม่ให้ใบหน้าหรือศีรษะเนี่ยกระแทกกับพื้นให้เกิดอันตราย แต่ สมองเขาเห็นครับ ตาเขารู้ตาเขาเห็นอยู่ว่า น่าจะถึงพื้น แต่สมองเขาสั่งการไม่ได้นะฮะดังนั้น ถ้าเราเตือนในเพื่อนเพื่อนก็เตรียมเข้าไปประคอง สมมุติว่าคนร้ายกำลังแบบแข็งทื่อแล้วก็ทำจะล้มลงเนี่ยเขาจะด้วยช่วยไปประคองไม่ให้ศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรงนะ จะเริ่มนะครับ ยกเล็งปุ๊บ เล็งยิงไปที่เป้าหมายแล้วก็บอก Taser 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 แล้วกดยิงเลย1 2 3นะครับ4 5พอถึง5ปุ๊บตัดการทำงานนะครับถ้ามีอีกคนนึงวิ่งเข้ามานี่คือ Taser รุ่น X2 ครับ X2 เป็นรุ่นใหม่ของซีรีส์ X มันยิงได้2นัด มีคนนึงเข้ามาเราก็หันปากกระบอกปืนไปยังอีกคนหนึ่งจะเข้ามาเพื่อช่วยเพื่อนหรือเพื่อเข้ามาทำร้ายเราหรือยังไงก็ตาม แต่เข้ามาลักษณะการเข้ามาเนี่ยคือพุ่งพรวดพลาดเข้ามา เราก็สามารถยิงสกัดได้อีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 5 เหมือนกันครับเห็นไฟฟ้าไหมแล้วก็จะหยุด นั่นเองนะเจ้าตัวสัญลักษณ์2อันนี้ก็จะหายไปนะฮะ ประมาณนี้แล้ว เวลาที่ เราจะไปจับไปอะไรเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ยอมนะครับเราไม่จำเป็นต้อง ไปยิงซ้ำนะครับสมมุติว่ามีแค่นัดเดียวก็ได้นะเขาไม่ยอมเราก็สามารถเดินเข้าไปแล้วเราเอามือเนี่ยนิ้วใดนิ้วหนึ่งนะครับ กดเข้าไปที่ปุ่มนี้โดยที่ปากกระบอก Taser จิ้มไปที่ร่างกายเขาแล้วก็กด ฮะเอามือไพล่หลังเดี๋ยวนี้ ไม่ยอมจิ้มปุ๊บ กางแขนออกเดี๋ยวนี้เร็ว1 2 3จิ้ม เขาต้องทำตามเพราะว่า โดนไฟฟ้าช็อตไม่สนุกครับโอเคเมื่อต้องการ ปิดการทำงานนะครับเราก็เพียงแค่กดสวิตช์ลงมาเพียงเท่านี้นะครับก็ปิดการทำงานเรียบร้อยแล้วแต่ในกรณีที่เราอยู่ระหว่างชุลมุน ไม่สามารถที่จะกดสวิตช์อะไรถ้าเกิดว่าลืมแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุลั่นหรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับ Black Hawk เขาออกแบบซองนะครับ มีแง่ตัวนี้สำหรับไปเป็นตัวผลักสวิตช์สมมุติตอนนี้ผมเปิดอยู่นะไฟทำงานเลเซอร์ทำงานโอเคไหม ใส่เข้าไปในซองปุ๊บ ใส่เข้าไปในซองลักษณะนี้ปุ๊บดันเข้าไปปุ๊บ ไฟหายไปเลเซอร์หายไป เปิดออกมานะครับกดปุ่มนี้ปุ๊บเปิดออกมา ปุ๊บ ตัวนี้นะครับสวิตช์จากที่เคยอยู่ด้านบนก็ถูกผลักลงมาด้านล่าง โอเคครับเป็นการปิดการทำงานโดยสมบูรณ์และเก็บได้อย่างปลอดภัยนะครับ เมื่อเราไม่ต้องการใช้งานนะครับหรือว่าเราจะต้องการ เราออกเวรเราก็ต้องการเก็บไว้ ในที่ที่ปลอดภัยห่างมือเด็กไม่ให้ลูกมาเล่นนะสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือการถอดครับแบตเตอรี่ออก ฟึบ อย่างที่สองครับ ถอดตัวนี้จากเดิมสมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะฮะเรากดปุ่มนี้ปุ๊บดึงออกโดยจับตัวนี้อย่าไปสัมผัสกับตัวทองเหลืองทองแดงทองขาวอะไรของเขานะครับถอดออกมาปุ๊บแล้วเราก็ใส่กาดของเขาคืนไป นะฮะ โดยนำนะครับผม เจ้าตัวฝั่งเว้าโค้งเนี้ยฝั่งโค้งนะ มาใส่ไว้ยังฝั่งโค้งนี้ฝั่งเหลี่ยมมาใส่ไว้ยังฝั่งเหลี่ยมนี้มันจะกลับด้านกันไม่ได้เพราะมันจะใส่ไม่เข้าเนาะ ซ็อกเก็ตมันก็จะประมาณนี้ใส่ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ใส่ ปุ๊บ ประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็บรรจุ กลับเข้าไปในกระเป๋าที่เขานำแถมมาให้นะครับประมาณนี้ 2ปุ๊บ 3 4โอเค อันนี้เวลาผมมีไม่ค่อยมากนะครับเวลามีไม่ค่อยมากพอเดี๋ยวผมก็จะรีวิวคลิปนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับเพราะว่า มีภารกิจสำคัญในเร็ววันนี้เดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วไม่นานผมก็จะรีวิวฉบับเต็มให้ หลังจากนั้นท่านก็จะได้เห็น ความสำคัญในการใช้ Taser ระยะการยิงกระแสไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยโดยละเอียดนะครับรวมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองเพราะเขียนเป็นคู่มือแล้วคู่มือนี้เป็นภาษาไทยนะฮะมีทั้งคู่มือไทยและอังกฤษครับแต่ว่าคู่มือไทยเนี่ยมันก็จะ อาจจะแบบศัพท์ที่เขาใช้นี่อาจจะแบบตรงตัวไปหน่อยยกตัวอย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างนะครับอย่างไอ้ตัวนกปืนนะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า hammer นะครับ ก็คือค้อนเจ้าในคู่มือนี้เขาจะเห็นว่าค้อน นะครับ เวลาที่คนไทยเอามาอ่านคู่มือปืนเนี่ย ก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมมันแปลเป็นภาษาไทยแล้ว ให้ยกค้อนขึ้น อ้าวมันคืออะไรว่ายกค้อนขึ้นก็จะงง แต่ถ้าคนที่เข้าใจความหมายหรือมีความเข้าใจเป็นการเฉพาะ นะครับเขาก็จะรู้ว่าอ๋อนั่นหมายถึงว่าให้ง้างนกขึ้นนะครับ ก่อนจะทำอะไรกับปืนก็ตามทีประมาณนี้ยกตัวอย่าง ดังนั้นผมขอศึกษาละเอียดและเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมนะครับ Bee Gun and Bomb แล้วก็ช่องคนรักปืนนะครับ ขอจบเพียงนี้ เจอกันคลิปใหม่ที่นี่เร็วๆนี้ จะรีวิวอย่างละเอียดอย่างแน่นอน Bee Gun Bomb สวัสดีครับ bye